ลูกอายุ 2 ขวบ 10 เดือน พูดสอเสือไม่ชัด ถือว่าผิดปกติไหมคะ ขอบคุณคำถามจากคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ 1 ขวบปลายๆจนถึง 2 ขวบ เด็กบางคนพูดได้คำสั้นๆแล้วใช่ไหมคะ เป็นเรื่องปกติมากค่ะ ที่เด็กจะพูดไม่ชัด โดยส่วนใหญ่ลูกจะออกเสียงสอเสือ ซอโซ่ ชอช้าง หรือฉอฉิ่ง ไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ หรือบางคนออกกอไก่ก็ไม่ชัด อาจจะเป็นจากกุ้ง เป็นกุ้น หรือเป็นจุ้น จุ้น แบบนี้ใช่ไหมคะ สิ่งสำคัญเมื่อเราได้ยินลูกพูดไม่ชัด อย่าล้อเลียนลูกค่ะ และอย่าพาลูกพูดคำที่ผิด เพราะไม่อย่างนั้นลูกจะจำว่าคำนี้คือคำที่ถูกต้อง แล้วเขาจะเอาไปใช้กระทั่งโตค่ะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ช่วยลูกได้ก็คือใจเย็นๆค่ะ แล้วพูดคำที่ถูกต้องให้ลูกฟัง เช่น กุ้งค่ะลูก กุ้ง ลูกก็จะพูดตาม แม้จะออกเสียงผิดเหมือนเดิม ไม่คาดคั้นลูกนะคะ ลูกอาจจะพูดว่า จุ้น จุ้น แบบนี้ค่ะ แต่เราจะแก้ทุกครั้งที่เขาพูด เราจะพูดคำที่ถูกต้องและชัดเจนให้เขาฟัง สักวันหนึ่งเขาจะพูดได้เองค่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ภาษานะคะ ที่เขาจะต้องเข้าใจให้ถูกต้อง แต่มันหมายถึงการสื่อสารในอนาคตด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นงานสร้างย่อมง่ายกว่างานซ่อมเสมอนะคะ